สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องห้องดนตรีไทย คุณเคยได้ยินเสียงดนตรีไทยที่ไม่มีคนเล่นไหม บางทีเสียงนั้นอาจไม่ใช่แค่เสียงลมพัดผ่านสายซอ หรือไม้กระทบระนาด แต่เป็นเสียงที่เขาตั้งใจให้คุณได้ยิน โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในภาคกลาง ตึกเรียนเก่าสองชั้น ห้องดนตรีไทยอยู่ชั้นบนสุด ปลายสุดทางเดิน กลางวันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นไม้ระนาด แต่กลางคืน เงียบ จนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเอง เล่าให้รู้ว่า ที่มาของเรื่องนี้ มาจากเหตุการณ์จริงที่ครูและนักเรียนหลายรุ่นพูดตรงกัน
แนน นักเรียนหญิงม ห้า ในชมรมดนตรีไทย เล่นระนาดเอกเก่งมาก กำลังฝึกเพื่อแข่งระดับประเทศ มีนิสัยชอบอยู่ซ้อมคนเดียวตอนเย็นผ้าม่านเก่า สีซีด เครื่องดนตรีเรียงเป็นแถว ระนาด ฆ้องวง จะเข้ ซอ กลิ่นไม้สักเก่า และกำยานจางๆ ที่เหมือนฝังอยู่ในพื้น ผมอยากให้คุณลองนึกภาพนะ ถ้าคุณอยู่ในห้องที่มืดลงทุกทีที เสียงในห้องเงียบสนิท จนคุณได้ยินหัวใจตัวเอง คุณจะรู้สึกยังไง เย็นวันศุกร์ทุกคนกลับบ้านหมดแล้ว แนนซ้อมระนาดต่อ เพราะอยากให้เพลงเขมรไทรโยคออกมาสมบูรณ์ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ลมเย็นๆพัดจากหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ แนนเริ่มเก็บของ แต่ได้ยินเสียงซออู้เบาๆ มาจากมุมห้อง เธอหันไปดูไม่มีใคร พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเสียงลมพัดสายซอ แต่เสียงก็เปลี่ยนเป็นเสียงฆ้องวง เหมือนมีคนกำลังตั้งวงดนตรี ถ้าเป็นคุณ คุณจะเดินไปดู หรือรีบออกจากห้อง
แนนตั้งใจจะออกจากห้อง แต่ประตูที่เปิดได้ปกติกลับขยับไม่ออก เหมือนมีแรงดันจากอีกฝั่ง เสียงดนตรีดังขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นทั้งวง ระนาด ซอ จะเข้ ขิม ฆ้องวง เล่นพร้อมกัน กลิ่นกำยานแรงขึ้น เหมือนเพิ่งจุดใหม่ๆ ไฟในห้องกระพริบแล้วก็ดับ เหลือเพียงแสงจันทร์จากหน้าต่าง ในเงามืด แนนเห็นร่างนักเรียนชายสวมชุดดนตรีไทยเต็มยศ เขายืนอยู่ตรงระนาด มองมาที่เธอ ยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆ เสียงดนตรีหยุดกระทันหัน เงียบสนิทจนหูอื้อ แล้วประตูเปิดออกเอง
แนนรีบวิ่งออกจากห้อง แต่ก่อนข้ามธรณี เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ วันหลังมาเล่นกับพวกเรานะ หลังจากคืนนั้น แนนลาออกจากชมรมดนตรีไทย แต่ทุกปีในคืนครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียน ครูเวรจะได้ยินเสียงดนตรีลอยมาจากชั้นบนสุด
คืนนี้ ถ้าคุณเดินผ่านโรงเรียนเก่าๆ แล้วได้ยินเสียงดนตรีไทยลอยมา อย่าเพิ่งคิดว่ามีคนซ้อมอยู่ เพราะบางที พวกเขาอาจรอให้คุณร่วมวงอยู่ก็ได้ แล้วถามว่า คุณจะกล้าเดินเข้าไปฟังจนจบเพลงไหม